สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม สาม ของครูทุกคนนะคะ และคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่ สามจุดสาม ค่ะ หลังจากที่ครูออกคลิปนะคะ สามจุดหนึ่ง Reported Speech ในรูปแบบของประโยคบอกเล่า หรือที่เราเรียกว่า Indirect statement ไปแล้วนะคะ แล้วก็ สามจุดสอง ในรูปของ Indirect Command หรือประโยคคำสั่งไปแล้ว วันนี้ค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Indirect Question นักเรียนจำได้ไหมคะว่า Indirect Question เราจะมีทั้งหมดกี่ประเภท แน่นอนค่ะ ประโยคคำถามที่เรียนรู้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สอง ประเภทใหญ่ ๆ ที่นักเรียนเรียนมาตั้งแต่เด็กจนโตนะคะ ก็คือ ดับเบิลยู เอช question แล้วก็ yes no question และจำได้ไหมคะในห้องที่ครูบอกว่าชื่อทางการหรือชื่อสามัญของ ดับเบิลยู เอช question ที่ขึ้นต้นด้วย what when why how how long how much how many นั้น ชื่อทางการของมันชื่อว่าอะไร ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ ชื่อทางการของมันก็คือชื่อว่า information question หรือคำถามที่ต้องการให้ข้อมูลนั่นเอง ส่วนอีกประเภทหนึ่งที่เราเรียกมันว่า yes no question หรือคำถามที่ตอบได้สองทาง ชื่อทางการของมันก็คือ binary question bi ที่แปลว่าสองนะคะ binary question คือคำถามที่ต้องการคำตอบได้สองทางคือ yes กับ no นั่นเองค่ะ และวันนี้ค่ะเราจะมาทำใน reported speech ในรูปแบบของ indirect question ไปดูกันเลย เราเริ่มที่หน้า ห้า ค่ะนักเรียน หน้า ห้า นี้นะคะ เนื้อหาจะนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นครูขออนุญาตยกไปอธิบายพร้อมกันกับหน้า เจ็ด เลย แต่ที่สำคัญค่ะนักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่ครูให้ไว้ด้วยนะคะ ถึงแม้จะข้ามไม่อธิบายหน้า ห้า ไป นั่นหมายความว่าหน้า ห้า นะคะ หน้า หก นี่แบบฝึกหัดทั้งหลายทั้งปวง พอนักเรียนฟังคำอธิบายเสร็จแล้ว นักเรียนจะต้องทำแบบฝึกหัดส่งครูด้วย โอเคไหมนะคะ ก่อนที่เราจะไปหน้า เจ็ด ค่ะ ครูขออนุญาตอธิบายสำหรับนักเรียนนะคะที่เรียนไปในห้องแล้วก็กลับมาฟังอีกรอบนึงก็ได้เพื่อความมั่นใจนะคะ ส่วนห้องเรียนไหนที่ฟังคำอธิบายครูไม่ทันนักเรียนสามารถดูคลิปแบบออฟไลน์ได้ตามคอนเซปต์ของครูนะคะ ดูที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ เวลาไหนก็ได้ นักเรียนจะดูตอนตีหนึ่งตีสองตีสามก็แล้วแต่นักเรียนเลยค่ะ เมื่อนักเรียนมีอินเทอร์เน็ตพร้อม นักเรียนก็ดูได้ตลอดเวลา เอาละค่ะ มาดูประโยค question ที่ครูอธิบายไป คือแบ่งออกเป็น ดับเบิลยู เอช question กับ yes no question จาก direct ให้เปลี่ยนเป็น indirect แบบไหน ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง วิธีการเปลี่ยน direct เป็น indirect ถ้าเป็นแบบ ดับเบิลยู เอช question แบบที่ หนึ่ง เราจะเปลี่ยนจาก said ให้กลายเป็น ask ค่ะ เห็นไหมคะ ask ต้องเติม ed ด้วยค่ะนักเรียน หรือถ้าเกิดประโยคนำเป็น say หรือ say เติม s ask ก็ต้องผันตามประธานค่ะ ก็คือ ask หรือ ask เติม s เช่นเดียวกัน อย่าลืมนะคะ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์บุคคลที่ สาม กริยาที่ตามมาต้องเติม s หรือ es ด้วย ข้อ สอง ค่ะ เปลี่ยนจากประโยคคำถามให้เป็นประโยคบอกเล่า แน่นอนค่ะ ประโยคคำถามเราจะมี question mark ใช่ไหมคะ และประโยคบอกเล่าเราจะมี full stop เพราะฉะนั้นจากประโยคคำถามเราจาก question mark เราก็ต้องกลายเป็น full stop โอเคไหมนักเรียน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเหลือเครื่องหมายเดียวเครื่องหมาย full stop อย่างเดียวนะคะ เครื่องหมายอื่นตัดทิ้งให้หมด โอเคไหมต่อไปข้อ สาม เราจะเปลี่ยน tense เปลี่ยนสรรพนาม เปลี่ยนความใกล้ไกลตามหลักการเดิมที่เราเรียนไปตั้งแต่คลิปที่ สามจุดหนึ่ง นะคะ เอาละค่ะ ข้อ สี่ อันนี้เริ่มเริ่มที่จะต้องยากขึ้น เพราะนักเรียนจะเคยชินนะคะกับตัวเชื่อมว่า say เป็น said that หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าเกิดเป็นประโยคเป็นประโยคแบบ indirect command เอา to หรือ not to มาเชื่อม แต่ตอนนี้ ดับเบิลยู เอช question ค่ะ นักเรียนจะต้องเอา ดับเบิลยู เอช มาเป็นตัวเชื่อม หนูจะต้องเอา ดับเบิลยู เอช มาเป็นตัวเชื่อม เรามาดูตัวอย่างหน้า เจ็ด ค่ะ นักเรียนดูตัวอย่างหน้า เจ็ด ก่อน เห็นไหมคะที่ครูอธิบายไป ถ้าเป็นประโยค direct he said to me เขาถามใคร ถามกับฉัน เพราะฉะนั้นจาก said to นักเรียนไฮไลท์ไว้เลย ต้องเปลี่ยนคำเป็นคำว่า ask said เป็นช่องสอง เพราะฉะนั้น ask ต้องเติม ed ค่ะ เสร็จแล้วดูประโยคตาม นักเรียนตอบครูได้ไหมคะว่า where are you going เป็น tense อะไร ถูกต้องแล้วค่ะ มันคือ present continuous หรือ present progressive นั่นเอง ประธานบวก verb to be is am are บวก verb เติม ing เพราะฉะนั้นจำได้ไหมเปลี่ยน tense ต้องเปลี่ยนจาก present con ให้เป็นอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ present con ต้องกลายเป็น past con นั่นเอง เพราะฉะนั้นประโยคตามของอันนี้ก็คือ he asked me เขาถาม ถามใคร ถามฉัน ดึง ดับเบิลยู เอช เป็นตัวเชื่อม ดับเบิลยู เอช ก็คือ where where เชื่อมลงมา และ where ต้องกลายร่างเป็นตัวเล็กค่ะ และอย่างที่ครูให้ดอกจันไปบอกว่าเราจะต้องทำประโยคคำถามให้กลายเป็นประโยคบอกเล่า เพราะฉะนั้นประโยคบอกเล่าโครงสร้างของมันต้องมีภาคประธานและตามด้วยภาคแสดง นักเรียนจะต้องดึงภาคประธานลงมาก่อน ในที่นี้เขาถามใคร เขาถามฉันว่าคุณกำลังจะไปคุณกำลังจะไปไหน นั่นหมายความว่าเขาถามใครคะ ถูกต้องค่ะ เขาถามฉัน เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยน you เป็น I นักเรียนอย่าลืมเปลี่ยนสรรพนามนะ นักเรียนวงกลมไว้เลย เปลี่ยน you เป็น I และตามด้วยภาคแสดง I ใช้กับ past continuous เพราะนั้น verb to be ที่ใช้กับ past con มีแค่ สอง ตัวคือ was กับ were เพราะฉะนั้น I ใช้กับ was ค่ะ ตามด้วย going verb ing เหมือนเดิม เปลี่ยนจาก question mark ค่ะนักเรียนให้กลายเป็น full stop เห็นไหมคะนักเรียนตัดเครื่องหมายทุกอย่างออกเหลือแค่ full stop อย่างเดียว เรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างนี้ direct บอกว่า I said to him เปลี่ยนจาก said to ให้เป็นอะไรคะ เก่งมากค่ะ ก็เปลี่ยนจาก said to ให้เป็น ask เพราะฉะนั้นฉันถามใคร ฉันถามเขา ถามว่าไง What did Dang say? แดงพูดอะไรอ่ะ เพราะฉะนั้น what did Dang say เป็นคำถามที่อยู่ใน tense อะไรคะ นักเรียนต้องดูแล้วก็แม่น tense มาก ๆ เลยนะเพราะครูถามนักเรียนต้องตอบให้ได้ ถูกต้องแล้วค่ะ มันคือ past simple tense อ่ะกระเด็นค่ะ ขอโทษที มันคือ past simple tense เพราะนั้นจาก past sim ต้องทำให้เป็นอดีตกว่าค่ะ เราต้องทำให้เป็น past perfect เราก็จะได้เป็น I asked him ดึงตัวเชื่อมลงมา เขาถาม what ก็ต้องชัก what ลงมา และ what ต้องกลายร่างเป็นตัวเล็กค่ะ เสร็จแล้วสรรพนามไม่ต้องเปลี่ยนเนื่องจากว่าแดงเป็นบุคคลที่ฉันกับเขาพูดถึงเป็นบุรุษที่ สาม เพราะฉะนั้นแดงชักลงมาเหมือนเดิม ภาคประธานได้แล้วนะ ตามด้วยภาคแสดง เนื่องจากเป็น past sim ต้องทำให้เป็น past perfect เพราะฉะนั้นภาคแสดงก็จะได้เป็น had และ say กลายเป็นช่อง สาม คือ said อาจารย์ขา did ไปไหน did ไปไหนก็ไปค่ะ เพราะเราไม่เอา did ไว้ did เป็นแค่ verb ช่วยอย่าไปใส่ใจมัน เรามาใส่ใจ verb แท้คือคำว่า say เพราะฉะนั้น say ทำให้เป็น past perfect เราต้องใส่ had แล้วตามด้วย verb ช่อง สาม คือคำว่า said นั่นเอง พอเข้าใจไหมคะเด็กๆ ถ้าไม่เข้าใจกรอเทปกลับไปฟังอีกรอบนึงนะคะ ตอนครูอธิบาย ส่วนด้านล่างนะคะ อันนี้ก็แค่บอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มีกรรมมารองรับนักเรียนต้องหากรรมมาเอง สมมุติกรรมขึ้นมาเอง อันนี้ขอผ่านนะคะอันนี้ไม่ค่อยเอ่อไม่ค่อยมีเอ่อไม่ค่อยมีความสำคัญใด ๆนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้นักเรียนมาดูแผ่นนี้ต่อ อันที่สอง yes no question yes no question เปลี่ยนเหมือน ดับเบิลยู เอช question เลย แต่สิ่งที่ต่างมีมีค่ะ นักเรียนเรามาดู อันแรกก่อนนะ เปลี่ยนจาก say เป็น ask ask เติม ed ด้วย หรือเปลี่ยนจาก say ไปให้เป็นคำว่า ask หรือเอ่อ say เติม s ask เติม s นั่นเอง ต่อไปค่ะ เปลี่ยนจากประโยคคำถามให้เป็นประโยคบอกเล่า หรือเปลี่ยนจาก question mark ให้เป็น full stop นั่นเอง ต่อมาค่ะ เราต้องเปลี่ยน tense เปลี่ยนสรรพนาม เปลี่ยนความใกล้ไกลตามหลักการเดิมที่ครูสอนไปตั้งแต่คลิปที่ สามจุดหนึ่ง และอันที่ สี่ ค่ะ ที่ไม่เหมือนกับ ดับเบิลยู เอช เพราะ ดับเบิลยู เอช เป็นตัวเชื่อมใช่ไหม แต่ yes no question เราใช้ if กับ whether เป็นตัวเชื่อมค่ะ ดูตัวอย่าง แป๊บหนึ่งนะ เออเมื่อกี้นี้ถ้าเป็นหน้า แปด นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะจ๊ะ แบบฝึกหัดหน้า แปด จะมีทั้งหมด เอ่อยี่สิบ ข้อค่ะ ต่อเนื่องนี่หน้า เก้า ด้วยนะ เห็นไหม นี่หน้า เก้า แล้ว เรามาดูหน้า เก้า ค่ะนักเรียน หยิบขึ้นมา นักเรียนเรามาดูประโยค W เอ่อ yes no question yes no question คือคำถามที่ต้องการคำตอบสองทางคือ yes กับ no และคำถามที่ขึ้นต้นด้วย verb ช่วยค่ะ พวก modal verb หรือตระกูล verb to be verb to do verb to have นั่นเอง ตัวอย่างเช่น will Jay come back again?
Will ใช้ใน future ถูกไหม เพราะฉะนั้นประโยคนี้เป็น future sim นักเรียนเรามาตอบ tense พร้อมๆกันนะคะ Is he coming this way? นักเรียนคิดว่าเป็น tense อะไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกคิดไวๆลูก มีประธาน มี verb to be บวก verb เติม ing ถูกต้องแล้วค่ะ มันคือ present continuous ประโยคที่ สาม Can you do this? Can you do this? นักเรียนคิดว่าเป็น tense ไหนคะ ถูกต้องค่ะ มันก็คือ tense present simple นั่นเอง และสุดท้ายค่ะ Have they gone? Have they gone tense ไหนคะ ถูกต้องค่ะ มันคือ present perfect นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ เราต้องดู tense ให้ออก พอดู tense ออกไปต่อได้ค่ะ ในเรื่องของออที่เราเรียนนะคะ พร้อมสอบปลายภาคได้แน่นอน อ่ะ เรามาดูตัวอย่าง yes no question กันดีกว่า อย่าลืมค่ะ เลือกตัวเชื่อมได้ สอง ตัว จะเลือก if หรือเลือก whether ก็ได้ ตัวชี้ครูเคลื่อนที่อีกแล้วนะคะ ขออนุญาตซ่อมแซมนิดนึง อ่านักเรียนมาดูประโยคแรก direct บอกว่า he said to me เพราะนั้นนักเรียนเปลี่ยนกริยานำจาก said กลายเป็น ask ถูกต้องค่ะ ไฮไลท์ไว้เลยนะ และคำถามประโยคตามเขาบอกว่า does she live here? Does she live here เป็น tense อะไรคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ มันก็คือ present simple นั่นเอง เพราะฉะนั้นนักเรียนเป็นปัจจุบันต้องทำให้เป็นอดีตค่ะ จาก present sim ก็ต้องกลายเป็น pre เอ่อ past sim นักเรียนมาดู He said to me เขาถามใคร เขาถามฉัน เพราะนั้นเอ่อ said เปลี่ยนเป็น ask ค่ะ เขาถามฉัน He asked me และตัวเชื่อมเราไม่ชัก does ค่ะ แต่เราชัก if หรือ whether มาแทน เห็นไหมคะ เราชัก if หรือ whether มาแทน ตามด้วยบุรุษที่ สาม ที่เรากล่าวถึง เขาถามฉันว่าเธออาศัยอยู่ที่นี่ไหม เพราะฉะนั้นเธอเป็นบุรุษที่ สาม ซึ่งเราเปลี่ยนสรรพนามเขาไม่ได้ค่ะ เราจะต้องชัก she ลงมาเหมือนเดิมทำประโยคคำถามให้เป็นบอกเล่าโดยเอาภาคประธานลงมาก่อน แล้วตามด้วยภาคแสดง ในที่นี้เป็น present sim live ธรรมดา เพราะฉะนั้น live ต้องกลายร่างเป็น past sim คือเติม d เข้าไป เห็นไหม lived เป็นช่องสองทันที จาก here ความใกล้ไกลต้องเปลี่ยนเป็น there ค่ะ เก่งมากค่ะนักเรียน ประโยคที่สองค่ะ เรามาดู she เอ่อ he says ไม่มีกรรมค่ะนักเรียน เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่มันไม่มีกรรม นักเรียนต้องสมมุติกรรมขึ้นมาค่ะจำไว้นะคะ ประโยค indirect command หรือประโยคคำสั่ง หรือ indirect question หรือประโยคคำถาม ถ้าไม่มีกรรมต้องสมมุติกรรมขึ้นมา และกรรมที่ถูกสมมุตินั้นส่วนใหญ่เขาจะใช้คำว่า me หรือ us เพราะมันง่ายต่อการเปลี่ยนสรรพนาม เข้าใจแล้วนะ อ่ะ ทีนี้เรามาดู he says เปลี่ยนเป็น he asks ทำไมเติม s เพราะประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่ สาม กริยาที่ตามมาต้องเติม s หรือ es และเติมกรรมให้มัน ในที่นี้เขาวงเล็บไว้คือคำว่า me Will you do this for me? เพราะฉะนั้น will ตัวนี้นะคะเป็น verb ช่วยเป็น yes no question เราต้องเปลี่ยน will ให้กลายร่างเป็น if หรือ whether ค่ะ เขาถามถามใครอะนักเรียน ถามฉัน ถามฉันว่าไง ถามฉันว่าคุณจะทำสิ่งนี้เพื่อฉันไหม อ่า ทีนี้นักเรียนเปลี่ยนสรรพนามได้หรือยัง เขาถามฉันว่าคุณจะทำสิ่งนี้เพื่อฉันไหม เพราะฉะนั้นคุณในที่นี้คือใคร ถูกต้องแล้วค่ะ คุณก็คือฉันนั่นเอง เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเปลี่ยน you เป็น I ทีนี้นักเรียนเห็นดอกจันตรงนี้ครูไหม ทำไมครูเขียนว่าเราจะใช้ tense คง tense เดิม เพราะว่ากริยานามเป็นอะไรคะ เป็น say ไม่ใช่เป็น said แบบด้านบน ถ้าเป็น said เราจะต้องเปลี่ยน tense แต่เผอิญว่ามันเป็น say เพราะนั้นครูบอกตั้งแต่คลิปที่ สามจุดหนึ่ง แล้ว ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามกริยานามเป็น say เราจะไม่เปลี่ยน tense ตรงประโยคตาม เพราะฉะนั้น will ชักลงมาเหมือนเดิมค่ะ ชัก verb ช่องที่หนึ่งคือคำว่า do ยังคงเดิมนะ ตามด้วยคำใกล้ไกลค่ะ this ต้องกลายเป็น that for ชักลงมา ส่วน me ฉันทำอะไรเพื่อ เออขอโทษคุณทำอะไรเพื่อฉัน เพราะนั้นฉันทำอะไรเพื่อเขา me ต้องกลายเป็น him ทันทีจ้ะ อย่างงงนะเรียน บอกแล้วว่าเปลี่ยนสรรพนามยากสุดนักเรียนต้องอ่านและทำความเข้าใจกับตัวเองจ้ะ โอเคนะคะอ่ะทีนี้มาดูด้านล่างนิดนึง ด้านล่างนี่ก็รู้ไว้ใช่ว่าละกันนักเรียน เพราะว่าบางทีนักเรียนไปสอบเข้าเตรียมอุดมหรือไปแข่งขันข้างนอก นักเรียนอาจจะเจอคำว่า or not คำว่า or not เติม เดี๋ยวนะ ชัวชี้ครูมีปัญหาอีกแล้วลูก แป๊บหนึ่งนะคะคำว่า or not เนี่ยเราจะเติมด้านหลังนะคะ จะเติมหรือไม่เติมก็ได้ ในกรณีที่เราเอา if มาเชื่อมแล้ว เราไม่จำเป็นต้องเติม or not ก็ได้ หรือถ้าเติมก็ไม่ผิด เอามาเติมหลังสุดของประโยคไม่มีอะไรเปลี่ยนคำว่า whether ก็เช่นเดียวกัน whether เติมได้สองแบบ คือนักเรียนจะเขียน whether ธรรมดานะคะ ไม่เติมอะไร หรือ whether แล้วมี or not เหมือน if ด้านหลัง หรือจะ whether or not ต่อตรงนี้เลยก็ได้ เห็นไหมคะ ประโยคไม่มีผิดเพี้ยนค่ะ แค่เพิ่มเข้ามาเท่านั้นเอง อย่าลืมค่ะ หน้า สิบ ทำแบบฝึกหัดด้วยนะจ๊ะ และต่อแบบฝึกหัดหน้า สิบเอ็ด อีกข้อหนึ่ง โอเคไหม เพราะฉะนั้นขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ ที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ มีความสุขกับการทำแบบฝึกหัด เมื่อไหร่ก็ตามที่นักเรียนทำแบบฝึกหัด นั่นหมายความว่านักเรียนได้เอ่อเข้าใจในสิ่งที่นักเรียนได้ฟังและได้ดูเรียบร้อยแล้ว ขอให้โชคดีในการสอบปลายภาค อย่าลืมนะคะ คลิปคลิปเรียนแบบออฟไลน์ หรืออย่าลืมลงชื่อผู้เข้าดูทุกครั้ง ชื่อสกุลชั้นเลขที่มีความสำคัญนะคะ แล้วก็ขอให้โชค A ทุกรายวิชาค่ะ คลิปเราจะดูที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ เวลาไหนก็ได้ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย